ถ้าเย็นนี้คุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าจะทานเมนูอะไรเป็นเมนูเฉลิมฉลองนะคะ มีซีฟู้ดมาแนะนำค่ะ ตลาดรถไฟขอนแก่นสุดคึกคักค่ะ คนแห่ซื้ออาหารทะเลนานาชาตินะคะ เพื่อที่จะไปปาร์ตี้ฉลองส่งท้ายปีอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ ที่โซนจำหน่ายอาหารทะเลภายในตลาดรถไฟขอนแก่น มีประชาชนจำนวนมากค่ะ มาเลือกซื้ออาหารทะเลสดๆ เพื่อนำไปประกอบอาหารเฉลิมฉลองช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ บรรยากาศที่เห็นค่ะแน่นมากนะคะ <laughs> คึกคักมากค่ะ และที่นี่มีร้านอาหารทะเลกว่า 50 ร้านเลย ที่เปิดให้บริการ แล้วที่คนยิ่งแน่นเข้าไปใหญ่ เพราะว่าเขามี ลดแลกแจกแถมจัดโปรโมชั่นแบบดีๆ มากมายเลยค่ะ เพื่อส่งความสุขให้กับลูกค้าที่มาเลือกซื้ออาหารทะเล และสินค้าประเภทต่างๆนะคะ คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ แล้วก็คาดว่าจะคึกคักไปตลอดช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ค่ะนายณจาวิทย์ ทัตธิรันรัตน์ค่ะผู้จัดการตลาดรถไฟขอนแก่นก็กล่าวค่ะว่าเทศกาลปีใหม่ปีนี้คึกคักกว่าทุกช่วงเทศกาลที่ผ่านมาโดยลูกค้าก็ทยอยมาเลือกซื้อตั้งแต่ในช่วงสุดสัปดาห์นะคะเนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดยาวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขณะที่ร้านจำหน่ายอาหารทะเลกว่า 50 คูหาต่างก็จัดเต็มค่ะนำอาหารทะเลสดๆส่งตรงจากภาคตะวันออกและภาคใต้มาจำหน่ายให้ในราคาพิเศษใหม่สดทุกวันทีเดียวค่ะ
ทางตลาดคุมเข้มเรื่องสุขอนามัยด้วยค่ะ มีการตรวจสอบตราชั่งของร้านค้าต่างๆ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ก็จะมีการวางตาชั่งกลาง มีให้บริการจุดล้างมือ มีจุดรับแจ้ง ถ้าพบสิ่งผิดปกติ หรือถ้ามีข้อสงสัยต่างๆนะคะ เขาก็มีจุดกลางที่รับแจ้งด้วย เพื่อให้ลูกค้าทุกคนที่มาใช้บริการกับทางตลาดได้มั่นใจและสุขใจ เมื่อมาใช้บริการที่ตลาดตลอดช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ค่ะ โอ้โห ตัวเบิ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะ เมื่อสักครู่เห็นปลาหมึก
ค่ะ
สีขาวมาก แล้วก็ตัวใหญ่มากใช่
สดๆเลยนะคะนี่
สดๆเลย